ดีต้อนรับสู่เกม Luna Storia RE นะคะ ใน EP ที่ 3 ของพี่มอลลี่ เกมเนี้ยมันมีคนเล่นเฉพาะกลุ่มจริงๆนะคะ เหมือน Princess Tale เป๊ะเลย เพราะงั้นเดี๋ยววันนี้พี่จะพามาดูฟังก์ชันที่เปิดในเลเวล 18 ของพี่มอลลี่นะคะ ดูพี่มอลลี่เจริญเติบโตจากเลเวล 2 มาถึงเลเวล 18 เนี่ยมันก็ผ่านอะไรมาเยอะนะ โอเค วันนี้นะคะมันจะมีตัว New Commission ตัวนี้เข้ามานะคะ ก็คือให้เรา Challenge Champion 6 ถึง 10 ใช่ไหม แล้วก็ทำไปเราจะได้ตัว Quest นะคะ อ่ะ แล้วเราก็จะได้ของมาตกแต่ง
主人様、今日も元気に冒険しようね。
พี่เลือกฮีโร่เป็นธาตุแสง 3 ตัว เป็นธาตุน้ำไว้ฮิล 1 ตัวนะคะ แล้วก็ธาตุต้นไม้ธรรมชาติอีก 1 ตัวสีเขียว เพราะว่าตัวที่พี่มอลลี่เลือกมาเนี่ย เห็นตัวสวยๆขวามือล่างไหมคะ ที่เลเวล 106 ที่สีทองเนี่ย เป็นธาตุแสง แต่ว่าน้องอ่ะ เป็นตัวที่ไม่ใช่ SSR ไม่ได้หายากสุดนะคะ เป็นแค่ SR ธรรมดา แต่พอดีว่าน้องได้แบบ
看護師のナナだよ。
ตัวซ้ำเยอะนะคะ ก็เลยได้ดาวมาเยอะ
ご主人様すごい。
เนี่ย เดี๋ยวพี่จะเอาให้ดูนะคะ <coughs> น้องตัวที่มีดาวเยอะ ก็คือเห็นไหมมันดาวตั้ง 5 ดวงอ่ะ พี่ก็เลยเลือกน้องมาเป็น เห็นป่ะมันจะมีตรงขอบมี 4 ดวง 5 ดวงแบบเนี้ย ให้เขามา support นะคะ นี่เดี๋ยวพี่เอาให้ดู อัพเลเวลน้องก่อน เป็นเลเวล 107 ไป คือน้องตัวเนี้ยนะคะ เป็นแค่ SR แต่ว่าน้องดาวเยอะ เนื่องจากว่าตอนพี่ใช้ Star Up เนี่ย เห็นไหมคะ เขาจะมี ถ้าแค่ดาวเดียวก็จะแค่บวก 15 Attack Heal Defense แล้วก็ 20% Attack Heal Defense นะคะ ถ้าเป็น 2 ดาว แต่ว่าพอเราเป็น 5 ดาวปุ๊บเนี่ย บวก 45 Attack Heal Defense แล้วก็บวก 1 Skill Limit ด้วยนะคะ เพราะงั้นเนี่ยตัวเนี้ยก็กลายเป็นเหมือนเทพเลยอะนะคะ เพราะว่าน้องตัวเป็นนางฟ้าของเหล่าเด็กน้อยด้วยนะคะ เป็น Children Tales แล้วก็เป็นนางฟ้าของนิทาน นิทานเด็กอะนะคะ ก็คือ Attack เห็นป่ะจะเป็น 3,214 แล้วก็ตัว SSR พวกนี้นะคะ คือตัวเนี้ย เป็น support ซึ่งน้องจะ heal แรงมาก พี่ก็เลยให้ใส่คาถากับชุดที่เป็น2ดาวเอาไว้ มันมีการอัปเกรดได้นะคะ แล้วก็สาเหตุที่พี่ให้ตัวนี้ ใส่อาวุธดี เพราะว่าเวลาเราเข้า team fight เนี่ย มันจะต้องมีการ heal แล้วเวลาพอเรา heal แล้วถ้าเกิดว่าเรา heal เบานะคะ ทีมมันก็จะพยุงได้ อยู่ได้แป๊บเดียว เพราะฉะนั้นตัว heal เนี่ยจะสำคัญมาก ถ้าสังเกตการเล่นของพี่มอลลี่ทุกๆเกมที่ผ่านมาเป็น100เกมเนี่ยนะคะ มันก็จะพี่จะเน้นเรื่องการ heal แต่ว่าการ attack เนี่ยให้ไม่ค่อยแรง นะคะ มันเป็นสไตล์การเล่นของพี่ บางคนเขาชอบเน้น attack แรงๆ แบบ defense น้อยๆ heal น้อยๆ แต่ว่า attack เลยๆให้จบ turn เร็วๆ ใช่ไหมคะ แต่พี่มอลลี่จะไม่ได้เล่นแนวนั้น พี่จะเล่นแนวแบบ support team เห็นปะ นะคะ เป็น supporter นะคะ ตัวนี้ก็เป็น support นะ heal แต่ heal เบาค่ะ แล้วก็ heal ด้วย แล้วก็ attack ได้นะคะ แต่ตัวสีฟ้านั่นคือ heal แบบ heal แรงเลย ส่วนตัว attack ของพี่คือตัวนี้ นะคะ เห็นไหม พี่ก็จะทำการบวกขึ้นไป มันมีการ enchant ขึ้นไปได้นะคะ นี่กลายเป็น2ดาวไป แล้ววันนี้พี่จะมาสอนเรื่องหนึ่ง สมมุติว่าตอนนี้พี่เซ็งละ แหม ตัวที่พี่มอลลี่อยู่เนี่ยมันไม่เก่งเลย เช่น สมมุติตัวนี้ นะคะ น้องตัว SSR ตัวนี้ของพี่มอลลี่ไม่เก่ง พี่ก็ทำการเบื่อแล้ว เปลี่ยนฮีโร่บ้างดีกว่า พี่ก็ต้องมาที่นี่ค่ะ มาตรงคำว่า reclaim ตัวนี้นะคะ พอเรา reclaim แล้ว น้องก็จะกลับกลายไปเป็น เลเวล1 สมมติว่าเนี่ย เราจะให้ตัวไหนแบบ reclaim เราก็มาที่ optimize เสร็จแล้วเราก็เลือกตัวน้อนนะคะ สมมุติว่าเนี่ย ตัวเนี้ยพี่ไม่เอาละ ให้เลเวล0นะคะ พี่ก็ input เลเวล0ลงไปเลย skill ให้เหลือแค่0อย่างเงี้ย พอเสร็จแล้วแต่จริงๆพี่ไม่ลบนะ เราก็ใช้ execute optimize ไปเลยเป็นสีแดงนะคะ กดแล้วน้องก็จะรีค่าพลังกลับกลายเป็น เด็กน้อยโนวิดใหม่ นะครับ พอเข้าใจใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราแบบรู้สึกว่าตัวเนี้ยโอ้มันถูกใจเราละ เราก็ สามารถ เดินทางกับน้องต่อไปได้ แต่ถ้าเราเกิดเราเบื่อเราก็ทำแบบที่พี่บอก มันเป็นการ re status re skill ได้นะคะ เกมนี้โดยที่ไม่ได้เสียอะไร โอเค แต่เดี๋ยว พี่ยังไม่ได้เจอตัวไหนที่มันคือพี่อาจจะเป็นคนที่เน้นความสวยของ character เพราะงั้นเนี่ยไอความที่เก่งไม่เก่งอะพี่ไม่ค่อยซีเรียสนะคะถ้าตราบใดที่พี่มีตัว heal พี่ก็จะไม่ซีเรียสนะคะ สำหรับคนที่ผ่านไปผ่านมาเผื่อเจอเกมนี้คลิปนี้นะคะ พี่พยายามแบบ เหมือนสร้างกองทัพของเหล่าราชินีน้อยขึ้นมาในเกมต่างๆ มันเป็นสไตล์การเล่นของพี่มันเป็น activity มันเป็นสไตล์ของพี่ก็คือสะสมตุ๊กตาแล้วก็เล่นเกมใช่ไหมแล้วก็โชว์ความน่ารักของ way ที่พี่ชอบออกมานะคะ ก็จะมีตัวที่ค่อนข้างจะเป็นผู้ใหญ่หน่อย แต่พี่ไม่ได้เลือกเข้ามาเป็นทีมหลักของพี่นะคะ มีซานตาคลอสก็มีนะ เฮ้ย เห็นป่ะ เราก็ดูที่ Attack เราต้องการให้เขาเป็นแบบไหน เราก็เลือกตัวที่เก่งในด้านนั้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็น SR ละ ถ้าเป็น SSR ก็จะเป็นพวกนี้นะคะ แล้วมันมีการ supporting กันได้ เช่น สมมุติ แหม ตัวเนี้ย พี่ไม่อยาก support แล้ว ออก นะคะ เราก็คือถ้าเรา support มันก็จะบวกพลังโจมตีขึ้นไป แล้วก็ auto เข้าไปเลย เห็นไหมคะ คือต่างคนต่าง support ทุกคนจะต้องมีตัว support อยู่ในทีม เพราะว่ามันเป็นทีมหลักของเราถูกไหม มันจะบอกว่า นี่เราก็ support มา เฮ้ย อย่าไปดึงตัวน้องเขา <laughs> ดึงไม่ได้นะคะ เราพยายามเลือกตัวที่เก่ง แล้วก็เลือกตัวที่ให้เขามา support แต่ตอนนี้พี่เลือกไว้หมดแล้ว มันก็จะบวก 20% นะคะ ในเรื่องของ Attack บ้าง ในเรื่องของ Health พลังอะไรพวกนี้ นะคะ นี่คือวิธีเล่นของเกมนี้ โอเค มันก็จะมีฟังก์ชันเมื่อ EP ที่ 2 พี่ให้ดูฟังก์ชันหมดแล้วนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะลองดูว่าเราสามารถ ที่จะเรียนรู้อะไรเพิ่มได้มากขึ้นสำหรับเกมนี้ นะคะ มันก็จะมีโหมดตัวนี้ขึ้นมานะคะ พี่เล่นชนะไปแล้ว คือข้ามด่านไปเรื่อยๆ แล้วก็ซื้อของข้างล่างขวามือได้นะคะ มันก็จะมีตัวจิ๊กซอว์ของเหล่า ฮีโร่เรา แล้วก็มีแบบพวกเครื่อง enchant ต่างๆ พวกอัปเกรดพลังอะไรพวกนี้ นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวนี้กัน มันจะรีสเตย์พี่เล่นให้ดูแล้วเนอะ พี่จะให้ดูตัว วันนี้เราจะดูเรื่อง ของการสู้บอสตัวนี้กัน พี่ไม่แน่ใจว่าเราจะผ่านหรือเปล่า เดี๋ยวเราดูไปเงียบๆพร้อมกับพี่มอลลี่เนาะ พี่จะลอง challenge ดูนะคะ เลเวล120 เป็นบอสตัวนี้ เราก็จัดทีมตามที่เราต้องการเลย พี่จะต้องเอาตัว เก่งๆไว้นี่ สายฮีโร่ไว้ตรงกลาง เป็นอย่างนี้ เริ่มเลย ลองดูนะคะ
もうやだ。
มันค่อนข้างจะโหดนิดนึง เพราะว่าบอสตัวนี้เลเวลตั้ง120
もうやだ。
เรากดด้านบนนะคะให้เป็น auto ได้เลยเราไม่ต้องตีเองนะคะให้น้องๆตีกันไป
もうやだ。
โอ้พระเจ้าพี่ว่าแพ้นะคะยังไม่เก่งพออาจจะดูถ้าไม่ตาย อ่ะฮิวก่อนลูกฮิวเร็ว
もうやだ。心配しないで。看護師のママが来たよ。
เห็นไหมตัวสีฟ้าพี่ฮิวแล้วพลังขึ้นมาเป็นหมื่นๆเลยแต่ละตัวเห็นปะ ตัวหลักของพี่มอลลี่เนี่ยคือตัวผมสีชมพู นะคะถ้าตัวนั้นตายก็คือจบเกมอ่ะไม่น่าจะผ่านต้องไป up skill ก่อน นี่คือท่าไม้ตายของผู้นำของพี่มอลลี่ เห็นปะฟาดทีตั้ง60,000ตัวอื่นไม่แรงอะค่ะ ก็มันที่พี่เลือกสายฮิลเพราะว่าเกมนี้มันไม่มีกำหนดระยะเวลาในการไฟในแต่ละ turn เพราะงั้นเราก็ฮิวไปยาวๆพี่คิดแบบนี้นะคะ
ここで倒れていけません。
ตายละหัวหน้าทีมพี่แต่ก็คาดได้ให้มันพลังลดไปได้ตั้งครึ่งหนึ่งเลยนะ
痛いよ。痛いよ。心配しないで。看護師のママが来たよ。
ส่วนน้องที่เคยแซวพี่มอลลี่ว่าข้างนอกพี่มอลลี่ดูน่ารักดูแบบ น่ารักชอบ My Melody อะไรพวกเนี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วพี่มอลลี่เป็นคนค่อนข้างโหดโนะอะไรเงี้ยมันก็จริงนะพี่เป็นคนที่แบบเล่นเกมเนี่ยแล้วเวลาเราเล่นเกมเนี่ยเราก็อยากที่จะชนะบอส พอเราอยากชนะบอสมันก็เลยสะสมความเป็นนักสู้ในตัว นะคะแต่พี่พยายามสู้ในเกมเพราะว่าถ้าเราสู้กับคนข้างนอกมันก็ไม่ดี มันบาปด้วยหนึ่ง สองคือมันก็จะมีเรื่องกับคน มันก็ไม่โอเคพี่ก็เลยเลือกที่จะอยู่กับเกมแล้วก็รอลงกับเกมเพราะว่าเกมมัน เป็น AI อ่ะ มันไม่สามารถที่จะ สะท้อนสิ่งต่างๆ ที่เป็น feedback ออกมาได้นะคะ
看護師のママが来たよ。
พี่ก็เลย เป็นคนที่เลือกอยู่กับเกม ลงอารมณ์กับเกม เวลาเจอใครแบบ นิสัยแย่จริงๆเลย บ้าบอจริงๆอะไรเงี้ย พี่ก็จะลงกับเกม นะคะ แล้วจะเล่นเฉพาะเกมที่แบบ ไม่ใช่อย่าง ROV หรือว่าเกม PVP อ่ะ มันจะเป็นการที่แบบไปทำบาปต่อจิตใจคนอื่นเขา พี่จะเลือกแบบ เล่นเกมแนวแบบ สู้กับคอม สู้กับ AI ล้วนๆอย่างเงี้ย ไม่อยากสร้างบาปอ่ะคุณง่ายชนะแล้ว เย้ แต่ก็ต้องเสียสละนอน ไปหนึ่งตัว <laughs> โอเค โอเค พอเราผ่านแล้วเนี่ยนะคะ เราก็ ให้น้องตีไปก่อน อันนี้คือพี่ผ่านบอสให้ดูในเลเวล 120 แล้วก็มาดูที่ Spectrum ก็ผ่าน reward กันไป เกมนี้เขาก็ แจกของเยอะนะ คือไม่งก นะคะ
わあ、やった。レベルアップだ。
พี่มารีเลเวล 22 แล้วเห็นไหม เรียบร้อย daily โอเค ประมาณนี้พี่เอามาให้ดูฟังก์ชันในเลเวล 22 แล้วก็บอสเลเวล 120 นะคะ เดี๋ยวพอพี่โตขึ้นไปเดี๋ยวพี่ทำ EP ต่อไปให้ดูนะคะ ส่วน Princess Tale มันไม่ค่อยมีคนดูเท่าไหร่ พี่ก็ ปล่อยไปก่อน ยังไม่ทำคลิป เดี๋ยวรอดู Request ก่อน ว่าทางท่านปริกันปาท่านจะ มีการแบบ ให้ทำเพิ่มอะไรยังไงนะคะ ผู้สนับสนุนพี่มอลลี่อ่ะ สปอนเซอร์หลัก โอเค ขอบพระคุณค่ะ บายพี่มอลลี่จังแห่งลาปฏิตะแล แล้วก็ขอบพระคุณสปอนเซอร์ท่านปริกันปาอย่างสูง ลาปฏิตะแลได้รับการสนับสนุนโดยท่านปริกันปานะคะ ตั้งแต่ปี 2018 ถึงปัจจุบัน นะคะ แล้วก็อนาคต ขอบคุณค่ะ ไปแล้วค่ะ บายพี่มอลลี่จัง